สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม ใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวมิถุนเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่1ไม้เท้านะคะ ไพ่7ดาบค่ะ1ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สเตรนค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู โดดเด่นในชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุลมมิถุนตุลกุม คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะเจอคนคนนี้จากการงาน หรืออาจจะเจอคนคนนี้นะคะ จากการเขาเรียกว่าแนะนำให้รู้จักก็ได้ จะเป็นคุณหรือเขาที่เข้าหากันก่อนใครก็ได้นะคะ แต่ในความสัมพันธ์นี้ไม่รู้สึกว่ามันมีการเขาเรียกว่ายอมแพ้ระหว่างทาง บ่อยมากนะคะ ในความสัมพันธ์ในที่นี้นะคะไพ่สเตรนขึ้นมา ชาวมิถุนบางคน ต้องการนู่นต้องการนี่นะคะ ต้องการ เขาเรียกว่า ควบคุม control ความสัมพันธ์ให้มันเป็นไปอย่างที่ใจตั้งใจไว้ตั้งใจหวังนะคะ แต่ถามว่ามันได้ไหมในอดีตที่ผ่านมามันก็ได้แหละ แต่มันก็มีอุปสรรคเข้ามาเช่นเดียวกัน เพราะว่าบางครั้งบางทีมันก็มีความอยากจะยอมแพ้ในความสัมพันธ์ เพราะว่าในระหว่างทางในความสัมพันธ์มันมีคนใหม่ๆเข้ามา เยอะแยะมากมายนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ พอนับ1ถึง10 มันก็ไม่ถึง10สักที มันก็วนกลับมานับ1ใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน บางคนอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรักทางไกล อยู่คนละอำเภอ คนละจังหวัด คนละประเทศ ดิวกับชาวต่างชาติ ดิวกับคนที่มีความต่างกันนะคะ เชื้อชาติศาสนา อายุ วัฒนธรรมประเพณี หรือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ต่างกัน นะคะ เลยทำให้ เดี๋ยวก็รู้สึก ต้องสู้ เดี๋ยวก็รู้สึกอยากจะยอมแพ้ในความสัมพันธ์ แล้วในตลอดระยะเวลาในความสัมพันธ์ก็มีคนเข้าออกเข้าออกในความสัมพันธ์ตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนและลัคนามิถุนนะคะในช่วงเดือนตุลาคม 2566 เป็นอย่างไร นะคะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่10เหรียญนะคะ เดวิลค่ะ ไพ่9ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Temperance ค่ะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะคุณอาจจะดิวกับชาวราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะมีโดดเด่นในชาวราศีมังกรลัคนามังกรแล้วก็ราศี ธนูลัคนาธนูนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ สถานการณ์หรือบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะแน่นอนค่ะ คุณอาจจะดิวกับคนที่เขาเรียกว่า เจ้าชู้อ่ะมีไพ่ของคนเจ้าชู้ขึ้นมาถึง2ใบนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางนะคะมี ความไม่เข้าใจความไม่เข้ากันความจะต้องปรับปรุงความจะต้องปรับความเข้าใจให้เข้ากันก็มีอยู่ ปัญหาเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็เป็นปัญหาบางอย่างก็แก้ไขได้ปัญหาบางอย่างก็แก้ไขไม่ได้ ถ้าหากว่าคุณดิวกับคนที่เจ้าชู้หรือ ความสัมพันธ์นี้นะคะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ ดิวกับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะดังนั้นชาวมิถุนเนี่ยในเดือนนี้ นะคะตัวคุณค่อนข้างที่จะต้องลำบากในความสัมพันธ์น่ะ ถ้าหากว่าคุณเซนได้ว่า คุณมีความรู้สึกหรือว่าคุณเซนว่าแบบมันต้องมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่แน่ๆเขาบอกคุณไม่หมดแน่ๆนั่นคือใช่ นะคะแล้วก็ในเดือนนี้ค่ะถ้าหากว่าคุณอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆนะคะความสัมพันธ์นี้มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะตัวเขายังเป็นแบบนั้นนะคะสถานการณ์ในความสัมพันธ์ในส่วนของเป็น third party ก็ยังอยู่แบบนี้นะคะยังถึงแม้ว่าจะมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่move เป็นวงกลมนะคะเดี๋ยวมันก็จะเป็นอีก ส่วนความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรา 2-3 คนแต่มันมีความ toxic อยู่ในนั้นนึกออกปะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ทำให้เราไว้วางใจได้เลยเราจะนอนไม่หลับนะคะเราจะรู้สึกว้าวุ่นหัวใจเราจะรู้สึกแบบ สุขๆทุกข์ๆอะปะปนกันไป นะคะชาวมิถุนเนาะก็จะประมาณนี้แต่ตัวคุณก็ อาจจะยัง คุณอาจจะรู้แหละแต่คุณก็ เหมือนกับเปลี่ยนโฟกัส ประมาณนั้นนะคะหรือในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะในตรงนี้นะชาวราศีมิถุนนะคะในเดือนตุลาคมอาจจะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า ต่างตอบแทนนะคะมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันแบบนี้ก็ได้นะในเดือนนี้นะคะจะมีการเขาเรียกว่า ดึงผลประโยชน์ซึ่งกันและกันไว้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนกับคนที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ ชาวมิถุนคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่กรณีของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณก็ยังอยากจะถือ connection นี้อยู่นะคะ ไพ่10ไม้เท้า The Lover ค่ะ ไม่ใช่คุณไม่รู้นะ ว่าเขาแบบ มีตัวเลือกทางเลือกแล้วก็ คุณก็เป็นหนึ่งใน choice ของเขาเช่นเดียวกัน และเป็นไพ่6ไม้เท้านะคะ แต่คุณก็มั่นใจค่ะ คุณก็มั่นใจว่ายังไงเขาก็เลือกคุณ ประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่าคุณเหนื่อยไหมในความสัมพันธ์นี้เหนื่อยค่ะ หนักค่ะ เหมือนกับตัวคุณต้อง take action ต้องพยายามในความสัมพันธ์ เขาไม่ทำอะไรค่ะ เขาอยู่เฉยๆเลย มีแต่คุณเท่านั้นที่เหนื่อย ที่ต้อง take action ที่ต้องเอาอกเอาใจ ที่ต้องคอยประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้มันไปข้างหน้า โดยบางครั้งบางทีชาวมิถุนบางคนหลับหูหลับตาด้วยซ้ำไปนะคะ ไม่เลือกที่จะไม่มองเห็นความเป็นจริง เลือกที่จะหลอกตัวเอง ว่าเขารักเรา เขายังไงเขาก็ไม่ทิ้งเรา ยังไงเขาก็ ขาดเราไม่ได้อะไรประมาณนี้ แต่คุณอย่าลืมนะว่าก่อนที่เขาจะมีคุณน่ะ เขาก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย โดยที่เขาก็มาถึงจุดๆนี้ได้อะ ไม่ใช่แค่คุณคนเดียว นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คิดถึงเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ มาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ควีนถือ ไม้เท้านะคะ คิงถือถ้วยค่ะ 6ไม่ใช่คิงถือถ้วยนะคะ ขออภัยเป็นคิงถือเหรียญและเป็นไพ่6ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่6ดาบค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คนที่คุณคิดถึงนะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะ เขาคิดว่าในความสัมพันธ์นี้ถ้าหากว่ามีคุณน่ะ มันสามารถที่จะ ผ่านพ้น เรื่องราวหรือว่าปัญหาที่เขาไม่สามารถที่จะแก้ไขเองได้ อย่างที่แม่บอกมีไพ่คิงถือเหรียญ มีไพ่ควีนถือไม้เท้าขึ้นมานะคะ อาจจะมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งกันและกันในเรื่องราวของหน้าที่การงาน ในเรื่องราวของการเงิน อะไรบางอย่างที่เขาคิดว่าคุณน่ะช่วยเหลือเขาได้ ไพ่6ถ้วยเป็นไพ่ของการช่วยเหลือ ไพ่ของการ support นะคะ ไพ่ของการที่เขาเรียกว่า พร้อมที่จะหยิบยื่น พร้อมที่จะเต็มใจที่จะช่วยเหลือเขาอะไรประมาณนี้ แต่เขารู้ไหมว่าความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหา รู้ไหมว่าเรือมันกำลังรั่ว เขารู้ค่ะ แต่เขาก็เลือกที่จะก็ไปแบบรั่วๆนี่แหละ จมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่3ดาบค่ะ 2ถ้วยนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ ควีนถือถ้วย ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ เอาคำอ่านความรักความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ ถ้าหากความสัมพันธ์นี้ เป็น third party นะ ไม่รู้สึกว่าจะยังคงเป็น third ต่อไป คุณก็ยังรักเขาอยู่ ความสัมพันธ์นี้ยังถือกันและกันไว้อยู่ทั้งที่มันไม่พัฒนาแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ไม่พัฒนาแล้วนะ เพราะว่ามีไพ่ ไม่ได้มีไพ่ของการพัฒนาความสัมพันธ์ที่เป็นไปมากกว่านี้ แต่จะมีความคิดเยอะคิดมากวิตกกังวล นะคะ อยู่ในความสัมพันธ์นี้ และตัวคุณจะอ่อนไหวมากๆนะคะ แต่คุณก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะว่ามันนิ่งมาก ไม่มีใคร take action ใดๆ ทั้งๆที่ก็รู้ว่าปัญหามันคืออะไร นะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่4เหรียญนะคะ The Moon ค่ะ 8 ดาบนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือดาบค่ะ มีไพ่ของการตัดสินใจขึ้นมานะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ไพ่บอกว่าถ้าหากความสัมพันธ์นี้ 1 ไม่ชัดเจน 2 ปิดบังซ่อนเร้น 3 รู้กันอยู่แค่เราสองคน 4 เปิดเผยไม่ได้ 5 อึดอัด 6 รู้สึกไม่ปลอดภัยไม่ซีเคียว 7 นะคะ ไม่ว่าคุณจะกับเขาจะคบกันมานานขนาดไหน แต่อนาคตความสัมพันธ์มันมองไม่เห็น ถึงแม้ว่าจะมีการวางแผน มีการพูด มีการจะทำอย่างนั้น จะทำอย่างนี้ร่วมกันนู่นนี่นั่น จะแต่งงานเลี้ยงลูกกี่คนอะไร ก็แล้วแต่ แต่ถ้าหากว่าที่ผ่านมามันมีแต่คำพูด มันไม่มีการพยายามที่จะทำ พยายาม take action ไม่มีการพัฒนาในส่วนของการ take action ว่า เอ้ย มันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ร่วมกัน มีแต่คำพูดทั้งนั้นเลย ดังนั้นชาวมิถุนไม่ต้องเชื่อนะคะ คุณอย่าหลอกตัวเองนะ อย่าหลอกตัวเอง คนที่คุณคุยอยู่ คนที่คุณคบอยู่ คนที่คุณ สานความสัมพันธ์อยู่ เขาอาจจะไม่ใช่คนที่คุณเห็น คนที่คุณรู้จักก็ได้ เขามีอะไรที่มากกว่านั้น ที่คุณ อาจจะไม่ได้รู้จักเขาอย่าง 100% อย่างที่คุณมั่นใจ นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ใหม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ